ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะคะ วันนี้ Mommy Tee News นะคะก็มาอัปเดตข่าวนะคะให้ทุกท่านฟังนะคะสำหรับใครนะที่กำลังรอเงินประกันรายได้ยางพารางวด สาม แล้วนะคะ วันนี้เขาได้วันที่เริ่มโอนแล้ว เนื้อหาข่าวเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ จากความคืบหน้านะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสาม นะคะ เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระยะที่ สอง สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พัน กว่ารายนะคะ ส่วนพื้นที่สวนยางที่กรีดได้ก็ประมาณ สิบแปด ล้านไร่นะคะ โดยกำหนดระยะเวลาประกันรายได้ หก เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคายางที่ประกันรายได้นะคะ กำหนดให้ยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดนะคะ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ ผลผลิตยางแห้งนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ยางก้อนถ้วย สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ โดยได้แบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนกรีด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบการจ่ายเงินประกันนะคะ ได้ที่ลิงก์ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะคะ ล่าสุดนี้นะคะ นายสุนทรรักรงค์ เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย และกรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้เผยถึงความคืบหน้าค่ะ การจ่ายเงินประกันรายได้ยางพารางวดที่ สาม นะคะ การยางแห่งประเทศไทยจะส่งข้อมูลวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกสี่ นะคะ และธกส.จะสามารถโอนเงินได้เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ ส่วนเงินชดเชยโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางงวด หนึ่ง และ สอง ที่ตกค้างจำนวน หนึ่งแสน กว่ารายนะคะ จะโอนเงินได้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ราย ภายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกสี่ นะคะ ดังนั้นนะคะ พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะคะ ลำดับแรกนะคะ ต้องลองตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองก่อนว่ามีสิทธิ์จะได้รับเงินไหม โดยผ่านทางเว็บไซต์นี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท รับเบอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ตามที่ขึ้นไว้นะคะ หากไม่มีชื่อหรือหากสงสัยอะไรนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่ กยทจังหวัด และกยทสาขาทั่วประเทศนะคะและเกษตรกรก็สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะจากธกสนะคะผ่านได้หลายทางเลยทั้งแอปพลิเคชันธกส A-Mobile และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect นะคะค่ะซึ่งนี่นะคะก็คือข่าวดีสำหรับชาวสวนยางพารานะคะ ท่านบอร์ดกยทนะคะก็ได้แจ้งมาแล้วว่าสำหรับงวดที่สามนี้นะเขาจะส่งรายชื่อนะคะไปที่ธกสนะวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ และธกสเขาก็จะสามารถเริ่มโอนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า คำว่าเริ่มโอนนี่ไม่ใช่ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า นี่จะโอนได้หมดนะคะ เริ่มก็คือจะทยอยโอนไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ นี้ค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ